ร้านเด็ดร้านที่2นะครับที่นนท์ต้องมากินนะก็คือร้านชอหอยทอดนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพาลูกเจ้าของร้านมาด้วยนะครับสวัสดีครับดิวสวัสดีครับอันนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับ
เปิดมา30กว่าปีแล้วครับ
ผมจำได้เมื่อก่อนมีแค่ซุ้มเดียว
ใช่ครับ
ทุกวันนี้มี3ซุ้ม
ใช่เมื่อก่อนจะมีหอยทอดเนี่ยจะทอดแค่เตาเดียวตอนนี้มี3ใช่
ถ้าส่วนตัวผมเวลามากินนะต้องมากินเลยอส่วน ถ้าดิวอยากจะแนะนำคนที่ดูอยู่อยากแนะนำอะไรครับ
ก็จะให้ลองเป็นหอยทอดก่อนถ้าสมมติเป็นเมนูที่ขายดีก็จะเป็นออส่วนอย่างที่3 เนี่ยคือเด่นๆเลยก็คือทอดมันกุ้งที่ทุกคนมานครปฐมก็ต้องมาลอง
อย่างที่ 3 เด็ดๆเลย ทอดมันกุ้ง หอยทอดทำไมถึงขายดี
ก็แป้งเราก็ผสมขึ้นมาเองซอสเราก็ทำเอง
ครับ
วัตถุดิบหลักๆก็มาจากพวกแม่กลองอะไรเงี้ยครับสดทุกวันมาใหม่ทุกวัน
แล้วถ้าอส่วนล่ะครับอส่วน
เอาส่วนก็
ทำไมถึงมาแล้วต้องกิน
แป้งที่เราใช้เนี่ยเราทำเอง
ทำเอง
ใช่เราผสมเองทำอะไรเองหมด ปึ๊บ
ทุกอย่างทำเองหมดแป้งทำเอง
ใช่แล้ว
หอยก็สดใหม่ทุกวัน
ใช่หอยสดแล้วก็ตัวใหญ่ครับ
และอย่างที่3ทอดมันกุ้งทำไมมาเราต้องกินผมจำได้ว่าเมื่อก่อนน่ะยังไม่มีทอดมันกุ้งเลยเพิ่งมามี
ใช่ ใช่ ใช่
ทำไมถึงอยากทำทอดมันกุ้งขาย
เป็นโกอะไรเงี้ย
ครับ
ก็คือชอบกินทอดมันกุ้งก็เลยว่าคิดว่าจะลองทำเองดีไหมอะไรเงี้ย พอลองทำแล้วมันก็รุ่ง
อร่อยเฉย
อร่อย <laughs> ไอ้ทอดมันกุ้งก็คือกุ้งเนี่ยเราจะใส่ให้เยอะกุ้งมันเน้นๆตัวแป้งเราใช้เป็นแป้งข้าวโพดอะไรเงี้ย
ทำปุ๊บอร่อยเฉย อ๋อก็คือมันจะหอม
เป็นเกล็ดขนมปังใช่ใช่
เกล็ดขนมปัง
มันจะกรอบ
ได้แล้วนะครับอาหารมีทั้งหอยทอดทะเลนะครับอส่วนแล้วก็มีทอดมันกุ้ง แต่ผมจะมากินทีละอย่างให้ดูเลยนะว่าเป็นยังไง ที่เด็ดอยู่ที่ซอสเขา นี่นะครับน้ำจิ้มชอหอยทอดเขาจะไม่เหมือนที่อื่นมันจะเผ็ดๆเปรี้ยวๆปลาหมึกเขานี่คือแบบเด้งมากนะครับสดใหม่ทุกวันแป้งหอมกรอบผ่าน สำหรับผมนี่คือ number one นะครับอันต่อไปนะครับขายดีเหมือนกันอส่วน ผมขอกินแบบไม่มีน้ำจิ้มก่อนนะ หอยนี่คือแบบเอาลิ้นดันนะแม่งแตกโอ้โหนุ่มมาก เหมือนเป็นครีมเลยทุกคนไม่เหมือนหอยเลยนะ อย่าพลาดนะครับใครมาร้านชอหอยทอดนะต้องโดนนะครับสองอย่างเนี้ยเดี๋ยวไปชิ้นสุดท้ายกันทอดมันกุ้งเด็ดไม่แพ้กันครับทุกคนดู ชิ้นเบ้งๆนะครับไม่ใช่แป้งนะครับมีแต่กุ้งนะครับอันนี้คือกุ้งเน้นๆนะครับกุ้งโตๆเลยนะครับแต่ผมจะกินแบบไม่มีน้ำจิ้มให้ดูก่อนนะครับ ร้านนี้แม่งจะอร่อยทุกอย่างไม่ได้นะทุกคนแม่งอร่อยจริงๆกินอะไรก็อร่อย ตาจะหลับแล้วครับวันนี้